สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางไต้หวันนะครับ เป็นแนวทางไต้หวัน ไต้หวันเมื่อวานนี้เปิดบวก แต่ทะลึ่งลงลบ สิบแต้มหายกริบเลย โอเคครับ ไต้หวันส่งท้ายส่วนมาก ไต้หวันส่งท้ายส่วนมาก มันจะเบิ้ลนะครับ ส่วนมากมันจะเบิ้ลครับ ส่วนมากนะครับ ก็ใครเล่นเบิ้ลก็ลองติดเบิ้ลไปนะครับ ทุกหางนะครับ ในตัวนี้มีนะครับ โอเคครับ วันนี้ไต้หวันเด่นเก้าครับ ก็ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ถ้าชอบแนวนี้ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ในกรณีมีโฆษณาครับรบกวนจะกดข้ามเนาะ โอเคครับ ไต้หวันวันนี้เจาะหนึ่งเก้า สามเก้า สี่เก้ามาแล้วมาอีกได้นะครับ ห้าเก้า แปดเก้าครับ เบิ้ลครับ ห้าห้าเก้าเก้าครับ ร้อยมัดห้าครับ ร้อยมัดห้า ถ้าเบิ้ลเก้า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 มันจะคู่กับ เก้าเก้าบวก เน้นไปที่เก้าเก้าครับ ผมไม่รู้มันจะลบหรือบวก <laughs> ถ้าบวกก็จะเป็น นี่ถ้าบวกจะเป็นแนวนี้นะครับ แต่เน้นไปที่เก้าเก้า เก้าเก้ากับห้าห้าครับ เน้นถ้าถ้าคนตัดสินใจเล่นเบิ้ลคุณก็เล่นเบิ้ลทุกหางติดตองไว้ด้วย และเน้นไปที่ห้าห้ากับเก้าเก้านะครับ ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นไต้หวันครับ ชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านครับ ใครตามแล้วก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับผม